คิดคอนเทนต์ทำคลิป TikTok ไม่ออกทำยังไงดี วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ AI ช่วยเราได้เสมอ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ ให้เรามาที่เว็บไซต์นี้ค่ะ chat.openai.com นะคะ แล้วก็มาเอาคำนะคะ ที่เราต้องการค้นหาหรือทำหัวข้อคอนเทนต์เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย เทคนิคแนะนำของเจ้าแม่ไอทีนิดนึงนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยมาที่ Google แบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยลงไป แล้วก็นำภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะไปใส่ในเว็บนะคะ เพราะว่า AI เนี่ยจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้มากกว่าภาษาไทยนะคะ นี่มาแล้ว มันก็จะยาวๆหน่อยนะคะ คอนเทนต์ นี่เห็นไหมไม่ต้องคิดเองเลยค่ะ มาเยอะเยอะเยอะเลย นั่งรอได้เลยนะคะ พอเสร็จปุ๊บให้เรากดแปลภาษาเลยค่ะ นะคะ เราจะได้หัวข้อ ในการที่จะไปทำคอนเทนต์แล้วค่ะ เห็นไหมข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรคะ สร้างการเชื่อมต่อกับลูกค้าเพื่อสร้างความไว้วางใจเห็นไหมคอนเทนต์เดี๋ยวเราเอาไปแปลอีกนิดนึงนะคะ ก็ทำได้แล้วอะ ค้นหาจุดบอดของลูกค้าและวิธีที่ ใช้ solution นะคะคำมันอาจจะยากเราก็ไปดัดแปลงเอา อย่างหัวข้ออันนี้ที่ถามไปก็คือ 5 เทคนิคในการปิดการขาย นะคะเขาก็เลย หาวิธีเชื่อมเพื่อที่จะคุยนะคะ หรือให้เราบอกวิธีการว่าจัดการและเอาชนะกับข้อโต้แย้ง พูดง่ายๆคือเราต้องมีการบ้านที่จะตอบลูกค้าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยถามกลับมาแล้วตอบได้ยังไง ก็เอาอันนี้ไปทำหัวข้อได้นะคะ เป็นยังไงคะ สมัยนี้เนาะแทบจะไม่ต้องคิดเองกันแล้วนะคะ แค่รู้วิธีการรู้ไอเดียก็ได้ผลลัพธ์แบบนี้เลย ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะ ไม่ต้องคิดเองแล้ว